One day trip น้องอบูพาเที่ยวท่ามหาราชนะคะ มีงานน้องมาหมาด้วย พ่อออฟกับพี่ปอมก็มาด้วยนะ วันนี้เรามาเปิดประสบการณ์ล่องแม่น้ำเจ้าพระยากับสุภัทราโบ๊ทด้วยเรือวอเตอร์ลิมูซีน เด็กๆลงเรือต้องใส่ชูชีพนะอ่ะผู้ใหญ่ก็ด้วยต้องใส่เหมือนกัน พอใส่เรียบร้อยแล้วจ้า
อ้าวลมเย็นมากเลย อาจิจ้าจ้าบาอิจ้าจ้าจ้า
อารมณ์ดีสุดๆอาบูไปกับใครครับ
ไปกับแม่ ว่าพ่อกับตรงกับพ่อ
นี่อะไรอ่ะ อุ๊ย จะถึงวัดอรุณแล้ว นั่นไง เห็นไหม วัดอะไร
วัดอรุณ ว้าววัดอรุณ
สาธุยัง ถึงวัดอรุณแล้วเราก็เข้าไปไหว้พระกัน น้องอบูเดินขึ้นไปด้านบน พระปรางสวยมาก คนใส่ชุดไทยเยอะเลย เอาล่ะ เดินได้สักพักหนึ่งแล้วก็เตรียมตัวกลับ เดี๋ยวเราก็เดินทางกันต่อ ล่องแม่น้ำไปดูวิวไอคอนสยามกัน
ใครจะไปยกมือขึ้น โยโย่
ระหว่างทางพี่เขาก็มาเสิร์ฟน้ำให้ด้วยนะ วัดอรุณมาแล้วน้องก็ไปนั่งเบียดกับพี่ปั๊บกัปตันเรือ อุ้ย มีงานโดเรมอนที่ไอคอนสยามด้วย ได้เวลาทานข้าวแล้วก็มาแวะที่ร้านอาหารสุภัทราริเวอร์เฮาส์กัน บรรยากาศริมน้ำน้องกระโบหิวแล้วเตรียมสั่งอาหารกัน อันนี้เป็นข้าวอบสับปะรด ต้มยำกุ้ง ผัดพริกขิงกากหมู ยำส้มโอ แล้วก็จานนี้แม่ชอบมากเลย ลาบเป็ดร่อน มีข้าวเหนียวมะม่วงของพี่ปอมด้วยเนี่ย พวกเราโชคดีมากเลย วันนี้มีการแสดงละครหุ่นโจหลุย ไปดูพร้อมกันนะ เป็นการเชิดหุ่นที่เก่งมากทีเดียว มาใกล้ๆแล้ว ได้เวลากลับบ้านแล้ว สุภัทราโบ๊ทเขามีเรือมารับด้วยนะไปส่งที่ท่ามหาราช ลำนี้มีชื่อว่าเรือศาลาไทย มีเด็กไม่อยากกลับบ้านแล้วหนึ่งคน วิวแม่น้ำเจ้าพระยาตอนกลางคืนโรแมนติกมาก อ่ะ นั่งตักกับตันเต้ วันนี้เด็กๆสนุกกันมากเลย แล้วเจอกันทริปหน้านะ บาย แม่ง่วงนอนแล้วไปก่อนละ